สวัสดีครับ HEKI สี่คูณสี่นะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องการรีวิวนะครับ เกี่ยวกับการติดตั้งนะครับ ตัวเต็นท์ของทาง HEKI สี่คูณสี่นะครับ อันนี้ครับตอนที่เราได้รับเต็นท์มานะครับ จะมีสายรัดสอง สองฝั่งนะครับ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวานะครับ ให้เราทำการตัดออกนะครับ ตัดออกเสร็จแล้วจะเป็นแบบนี้ครับ แบบนี้ปุ๊บจะมีสกอตเทปนะครับ อยู่นะครับ ซีลอยู่นะครับ ให้เรากรีดสกอตเทปออกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะวางนอนลงมานะครับนี่ครับ เดี๋ยวเราก็จะดึงดึงออกมานะครับ ถ้าในกรณีที่ติดตั้งคนเดียวนะครับ เราก็ตัดตัดกระดาษออกไปถึงนู่นเลยนะครับจากว่าตรงนี้มันมีผ้าอยู่ครับ มันจะไปทำให้โดนผ้าขาดได้ครับนั้นเราเลือกตัดตรงกลางครับ ซึ่งตรงกลางมันมันจะเป็นแผ่นมันจะเป็นพื้นครับ เพราะนั้นก็คือมันก็จะไปได้เรื่อยๆครับ เพราะจะไม่โดนตัวผ้าครับ เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราดึงดึงออกมานะครับ อันนี้สองคนนะครับ คนก็อีกคนหนึ่งจับท้ายคนหนึ่งจับหัวครับ นี่ก็เรียบร้อย อันนี้เมื่อเราดึงออกมาแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ อันนี้ครับ เดี๋ยวเรา มากางกันนะครับ อุปกรณ์ในการติดตั้งนะครับ จะอยู่ในเต็นท์นะครับ ช่วงที่เราออกมานะครับ จะปลดตะขอนะครับ ตัวล็อกนะครับ ทั้งหมดสี่จุดนะครับ มีฝั่งซ้ายนะครับ มีกลางนะครับ ตรงนี้นะครับสองจุด แล้วก็มีขวาหนึ่งจุดทั้งหมดสี่จุดนะครับ ให้เราทำการปลดเลยครับ เมื่อเราปลดเสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เปิดครับ เปิดออก ตอนเปิดนะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันหนักๆนะครับ อย่าก็แสดงว่าอุปกรณ์อยู่ในทางฝั่งนี้ครับ ตอนที่ใส่มานะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้เราค่อยๆเปิดนะครับ อย่างเงี้ยครับ ให้เราเปิดแล้วค่อยๆหยิบอุปกรณ์มานะครับ อุปกรณ์จะอยู่ลักษณะนี้เลยครับ เมื่อเราเปิดออกมานะครับ ถ้ารู้สึกว่ามันหนักๆนะครับ ก็คือเนี่ยค่อยๆเปิดก่อนนะครับแง้มมาเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าอุปกรณ์ถูกกันอยู่ที่ผ้าครับ ทับผ้าอยู่ครับ ให้เราหยิบอุปกรณ์ออกก่อนนะครับ ถ้าเราเหมือนเราไปฝืนเนี่ยมันจะทำให้ผ้าฉีกขาดได้นะครับจะมีอุปกรณ์อยู่ด้านในนะครับ เพราะฉะนั้นให้เราหยิบอุปกรณ์นะครับออกมาทีละชิ้นก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่เรานำออกมานะครับ ก็จะมีด้วยกันนะครับ หลักๆก็มีบันไดนะครับ แล้วก็มีชุดติดตั้งนะครับ พวกน็อตนะครับ อยู่ในถุงนี้นะครับ แล้วก็มีผ้าใบครับ แล้วก็มีคานเต็นท์นะครับสองอันนะครับสองชิ้นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเสาครับ เรามาดูในชุดอุปกรณ์ในการประกอบเต็นท์กันนะครับ อันดับแรกนะครับเดี๋ยวดูจุดใหญ่กันนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นชิ้นของผ้าผ้าใบนะครับคลุมด้านนอกของตัวเต็นท์นะครับ ตอนที่เราเก็บเต็นท์นะครับ ตอนเดินทางนะครับ ชิ้นนี้นะครับก็จะแยกไว้กันสองส่วนนะครับ เป็นส่วนสีดำนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนด้านล่างนะครับ ด้านล่างเนี่ยครับจะไว้ยึดตามขอบเต็นท์นะครับ เราจะวิ่งตามเนี่ยครับตามขอบนะครับ เป็นรูปตัว ยู นะครับ หมดเลยนะครับ อ่า แล้วก็จะนำชิ้นสีดำนะครับ มาประกบอีกทีนึงครับ ก็จะเหมือนซิปเสื้อกันหนาวครับ ที่ประกบกันแล้วแล้วก็รูดซิปครับ ส่วนด้านล่างนี่ครับเป็นบันไดนะครับ บันไดก็จะเป็นแบบยืดแบบหดได้นะครับ ชุดของตัวบันไดเนี่ยครับ ก็เวลาตอนติดตั้งนะครับ ก็เวลาเรายืดหดนะครับ หากเกิดนะครับ มันติดขัดตรงไหนนะครับ ก็นำน้ำมันนะครับ หรือว่าโซเนกนะครับ มาหยอดนะครับ มาฉีดนะครับ ตามจุดที่เขาต้องยืดหดนะครับ เพื่อให้หล่อลื่นนะครับ ให้บันไดยืดหดได้ง่ายขึ้นนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดที่ใช้ไปแล้วนะครับ มีอาการฝืดก็สามารถหยอดน้ำมันได้เลยนะครับ หรือว่าเป็นน้ำมันจักรก็ได้นะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการชุดอุปกรณ์นะครับ ในการติดตั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเสาครับ เสานะครับ จะมีด้วยกันแปดต้นนะครับ บางรุ่นของทาง HEKI สี่ สี่ ก็จะมีหกต้นนะครับ อันนี้แล้วแต่รุ่นนะครับ ที่ลูกค้าทำการสั่งซื้อไปนะครับ หรือว่าติดตั้งนะครับ อันนี้นะครับจะเป็นคานนะครับ จะเป็นคานเต็นท์นะครับ คานเต็นท์จะมีด้วยกันสองชิ้นนะครับ ผมมีชิ้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ชิ้นที่สองครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวแป้นนะครับ ที่สำหรับไว้ยึดระหว่างตัวคานรถนะครับ กับตัวคานของเต็นท์คือตัวนี้นะครับ ซึ่งในคานของคานตัวเต็นท์นะครับ จะใช้ตัวนี้นะครับในการวางนะครับ แบบนี้ครับในการรูดนะครับ แล้วก็วางหาตำแหน่งในการติดตั้งนะครับ แล้วก็มีชิ้นนี้มาประกบอีกทีนึงครับ อีกทีนึงครับ แล้วก็มีคานของรถนะครับ เป็นตัวคั่นกลางนะครับ ผมในการยึดนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่วนตัวนี้นะครับที่อยู่ในชุดของตัวคานเต็นท์นะครับ จะมีด้วยกันแปดชิ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ครับครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวยึดระหว่างตัวพื้นเต็นท์นะครับ พื้นเต็นท์นะครับ ก็คือฝั่งนี้ครับอยู่ด้านในเต็นท์นะครับ แล้วก็เป็นน็อตยื่นออกมาครับทะลุของตัวพื้นเต็นท์ออกมานะครับ แล้วก็มาใส่กับเข้าตัวนี้ครับ ตัวรางตัวชุดคานเต็นท์นะครับเสร็จแล้วน็อตตัวนี้ครับก็จะวิ่งแต่ฝั่งนี้ครับลอยเข้ามาครับมาอยู่จุดนี้นะครับ เพื่อทำการยึดกันนะครับ จะมีทั้งหมดด้วยกันทั้งหมดสี่ตัวครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ต่อไปนะครับจะเป็นชุดเกี่ยวกับการยึดของตัวบันไดนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือด้านบนเนี่ยครับก็คือยึดตัวของตัวบันไดนะครับ ส่วนด้านล่างเนี่ยครับที่เป็นรูเนี่ยครับก็คือยึดกับตัว พื้นเต็นท์นะครับ มีทั้งหมดด้วยกันสี่รูนะครับ แล้วก็จะมีน็อตให้ด้วยกันสี่ตัวนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ ด้านบนก็ที่ที่ยึดนะครับ ของตัวชุดของตัวบันไดจะมีด้วยกันสองชิ้นนะครับ หนึ่งกับสองครับ แล้วก็มีน็อตไปยึดบันไดครับ หนึ่ง สอง ครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวเมื่อเราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวปิดหัวปิดท้ายของตัวคานเต็นท์นะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ แล้วมาติดแบบนี้ครับ เมื่อตอนที่เราติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นปัจแจนะครับ ปัจแจตรงนี้นะครับ ก็คือมีหัว เบอร์สิบสามนะครับและเบอร์สิบนะครับ เบอร์สิบสามนี่ก็ไว้สำหรับกรณีที่เรายึดตัวนี้ครับ ตัวคานของตัวบนรถนะครับ หรือว่าคานขวางของรถนะครับ ส่วนเบอร์เล็กนะครับ ก็ไว้ยึดตัวนี้ครับน็อตที่ตัวเล็กลงมานะครับ จะมีด้วยกันสองเบอร์นะครับ โดยหลักๆแล้วครับ ชุดอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม อันนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการกางกันนะครับเมื่อเราปลดสลักออกไปแล้วนะครับเราหยิบอุปกรณ์ออกมาแล้วนะครับ เราก็สามารถที่จะกางได้เลยครับ การดันเข้าไปครับ นี่ครับ ตัวเต็นท์ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ เมื่อเรากางเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูเรื่องความเรียบร้อยครับทั้งภายในนะครับ แล้วก็ภายนอกนะครับ อย่างเช่นภายนอกเราก็ดูแล้วครับ เรื่องความเรียบร้อยเรื่องของตัวผ้าอะไรนะครับ ก็จะดูหมดเลยครับ แล้วก็เรื่องของประตูมุ้งนะครับ ประตูทุกบานก็คือเช็คให้ครับ ครับ เราก็จะดูครับเรื่องความเรียบร้อยนะครับ เราจะเปิดดูทุกบานด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในครับ เราก็จะดูเรื่องความเรียบร้อยภายในด้วยครับ ก่อนที่เราจะส่งให้ลูกค้าเราก็จะมาดู เช็คให้ก่อนนะครับ เรื่องความเรียบร้อยภายในภายนอกนะครับ อันนี้มานี้ครับ เรื่องเกี่ยวกับการเช็คภายในภายนอกนะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการนำวัสดุอุปกรณ์นะครับ ของตัวเต็นท์นะครับ มาประกอบเข้ากับตัวเต็นท์นะครับ อันดับแรกนะครับที่เราประกอบนะก็คือเป็นคานของตัวเต็นท์นะครับ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ มีทั้งหมดด้วยกันสองชิ้นนะครับ เราจะนำเข้ามาติดตั้งกับตัวรูที่มีอยู่นะครับ ที่ตัวพื้นเต็นท์นะครับ ตัวพื้นเต็นท์นี้ถ้าอยู่ที่คานของรถแต่ละรุ่นด้วยนะครับ เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับ ในจุดยึดต่างๆนะครับ ระหว่างตัวเต็นท์กับตัวคานของรถนะครับ อีกทีได้นะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับรถของลูกค้า แต่ละท่านนะครับ ว่าต้องทำแบบไหนนะครับอันนี้ แต่โดยพื้นฐานแล้วเขาก็จะมีอยู่แค่นี้นะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวชิ้นนี้ครับ ที่ต้องนำมายึดนะครับ ตัวแผ่นกลมๆนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ด้านในเต็นท์นะครับ แล้วก็ยื่นน็อตออกมานะครับ ให้เข้ามาในรางนะครับ ที่เป็นช่องนะครับ โดยผ่านของจุดพื้นเต็นท์นะครับ ก็ใส่เข้าไปปกติครับครับ ก็ให้สนิทเลยครับ ต่อไปมาด้านนอกนะครับ เราก็ ให้เข้ารูครับ ทำแบบนี้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ไปนะครับก็จะเป็นน็อตนะครับ น็อตตัวนี้ครับ ให้ใส่เข้าไปในรางนะครับ ให้ให้พอดีกับตรงหัวน็อตนะครับ เราจะใส่คานนะครับของตัวเต็นท์นะครับอีกชิ้นหนึ่งครับที่ด้านล่างนะครับ ลักษณะการใส่ก็เหมือนกันเลยครับ หลังจากที่เรายึดตัวคานอันที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะไป ทำเรื่องของตัวบันไดครับ ไปทำจุดยึดของบันไดครับ จุดยึดของบันไดนี่จะอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตัวเต็นท์ครับก็ให้เราพับเต็นท์กลับมาครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการยึด จุดยึดของตัวบันไดนะครับ สังเกตโดยที่ว่าจุดยึดของบันไดนะครับจะมีรูด้วยกันนะครับอยู่ตรงที่ขอบของอลูมิเนียมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่นะครับฝั่งละสองจุดนะครับ ก็จะยึดตามนี้เลยครับสองตัว อ่านี้เลยครับ เดี๋ยวเราทำการยึดก่อนนะครับ ให้เรานะครับตอนนี้มันจะมีแหวนด้วยกันด้วยกันสองตัวนะครับตัวชิ้นแหวนชิ้นแรกครับอยู่ด้านในนะครับแหวนชิ้นที่สองครับอยู่ด้านบนนะครับก็คือตรงนี้นะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับ อันนี้รูจะอยู่ด้านในนะครับอยู่นะครับ ถ้าไม่เห็นก้มดูได้เลยครับ หาค้อนเล็กๆนะครับมาตีเบาๆนะครับให้ให้ตัวหัวน็อตนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็วางแบบนี้ครับ เอาหูยึดวางนะครับแล้วก็ตามด้วยตัว แหวนนะครับ เสร็จแล้วก็ไขให้แน่นครับ ช่วงระหว่างในตอนไขนะครับถ้าเกิดว่าน็อตมันฟรีนะครับก็ให้เราเอาอีกตัวนึงครับอยู่ด้านล่างครับล็อกหัวน็อตด้านล่างไว้นะครับ แบบนี้ครับหนึ่งตัวนะครับ เสร็จแล้วก็มาด้านบนครับก็ไขปกติครับนี่ครับ อ่ากรณีที่ว่ามันฟรีตามนะครับเราก็ทำแบบนี้นะครับ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับจุดยึดบันไดนะครับอันนี้เดี๋ยวเราจะ พับให้เรียบร้อยครับแล้วก็จะขึ้นไปติดตั้งบนรถแล้วครับ ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะรูดซิปต่างๆนะครับเก็บ ให้เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็จะรัดเราก็จะนำสู่ขึ้นสู่บนรถนะครับ เรานะครับมาปิดเรียบร้อยนะครับปิดมุ้งปิดม่านเรียบร้อยนะครับเพื่อไม่ให้ลุ่มล่ามนะครับ เพื่อขั้นตอนต่อไปเราจะทำการติดตั้งนะครับบนรถนะครับเราต้องทำการพับก่อนนะครับ แล้วเราก็ดันผ้านะครับให้เข้าไปข้างในนะครับ หลังจากที่เราพับลงมานะครับแล้วเราเก็บผ้าให้เรียบร้อยแล้วนะครับต่อขั้นตอนต่อไปเราก็รัดครับรัดตัวเต็นท์นะครับ เพื่อจะ ยกสู่บนรถนะครับ มีทั้งหมดอยู่สี่จุดนะครับเรารัดไปให้หมดเลยครับ อันนี้หลังจากที่เราแพ็คอะไรเรียบร้อยครับเดี๋ยวเราจะยกติดตั้งกันแล้วแล้วนะครับอันนี้ก็คือ วิธีการเลือกนะครับว่าเราจะเอาลงฝั่งไหนนะครับก็คือให้ดูของแนวของบันไดนะครับที่เราจะสไลด์ลงไปนะครับ ให้ดูจุดยึดนะครับจะอยู่ฝั่งตรงข้ามนะครับอย่างเช่นอ่าเนี้ยผมจะลงทางฝั่งคนขับนะครับคือซึ่งมันลงมาทางขวานะครับจุดยึดของบันไดนะครับก็จะต้องอยู่ฝั่งตรงข้ามก็คือตรงฝั่งนี้ครับแล้วก็สไลด์ลงไปทางนู้นนะครับ ก็จะเป็นทางขวาครับแต่ถ้าต้องการลงทางซ้ายนะครับจุดยึดก็จะไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนู้นครับเวลาสไลด์ลงมาทางนี้ครับ เวลากลางก็จะมาทางนี้เหมือนกันครับก็จะมาลงฝั่งซ้ายแทนครับ ให้ดูแบบนี้นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะทำการยกขึ้นนะครับ วิธีการยกขึ้นนะครับก็มีด้วยกันอยู่สองแบบนะครับก็คือใช้แรงแรงคนนะครับก็คืออย่างน้อยสองคนนะครับในการที่จะ ยกขึ้นนะครับเนื่องจากตัวนี้ เป็นวัสดุนะครับที่เบานะครับแล้วก็แข็งแรง จึงทำให้ยกสองคนได้ครับในการที่จะติดตั้งนะครับ ไม่ไม่บิดไม่อะไรนะครับเนื่องจากความแข็งแรงแล้วก็มีน้ำหนักเบานะครับ วัสดุของเรานะครับที่ เลือกนะครับก็คือตัวนี้มันเป็นตัวของตัวไฟเบอร์นะครับซึ่งมีความหนาถึงยี่สิบมิลเป็นไฟเบอร์ pure ๆนะครับในการอัดนะครับไม่ได้มีการสอดไส้แล้วตีด้วยขอบอลูมิเนียมนะครับ ซึ่งทำให้ เวลาตอนยกการบิดงอนะครับมันมันน้อยมากครับเนื่องจากความแข็งแรงครับ และทนต่อแรงนะครับ มีความแข็ง แล้วก็น้ำหนักเบาครับจึงทำให้การยกการประคองนะครับทำได้สองคนครับ แต่ถ้าเราทำแค่คนเดียวเราก็ใช้ลอกครับดึงดึงขึ้นไปครับในกรณีที่ติดตั้งคนเดียวครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะยกขึ้นบนรถกันแล้วครับครับก็อยู่กันคนละฝั่งนะครับแล้วก็ยกขึ้นก่อนนะครับแล้วก็พอถึงใกล้ตัวรถปุ๊บแล้วก็ยกขึ้นอีกทีนะครับ หลังจากที่เรานำขึ้นบนรถแล้วครับเราก็จัดทรงนะครับให้ให้พอดีตามที่เราต้องการครับว่าเราจะเอาประมาณไหนนะครับเมื่อได้แล้วนะครับเราก็ทำการยึดนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือใส่ใส่ในรางครับ ก็คือหนึ่งคานก็จะเป็นใส่ไปสี่ตัวครับนี่ครับให้ผมสาธิตดูนะ จะเป็นลักษณะนี้ครับเวลายึด แบบนี้ครับก็เดี๋ยวเราก็ขันน็อตเข้าไปครับ ก็จะเป็นการยึด หนึ่งจุดครับยึดทั้งหมด สี่จุดครับ แบบนี้ครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไขให้ให้แน่นครับ ทำแบบนี้ทั้งหมดสี่จุดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็ยึดทั้งหมดสี่จุดแล้วนะครับแบบนี้นะครับตามรูปที่เห็นเลยนะครับ จุดยึดนะครับของตัวแผ่นนะครับมันจะมีมีสองรูนะครับนี้เราก็เลือกเอาครับ ว่าขนาดของคานเราประมาณไหนครับเราก็เลือกตามความเหมาะสมถ้าคานใหญ่ครับเราก็เลือกอันนอกครับถ้าคานเล็กเราก็เลือกอันในครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะไขนะครับ ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ อันนี้เราก็ไขเข้าไปเรื่อยๆนะครับให้ตึงมือพอนะครับใน น็อตทุกจุดนะครับตัวนี้จะใช้เวลาในการไขนิดนึงนะครับเนื่องจากตัวนี้เป็นน็อตกันคายนะครับเพราะนั้นก็คือจะมีการหลุดยากครับหลังจากที่เรายึดเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะเอาจุกยางนะครับมาปิดที่หัวท้ายนะครับสำหรับตัวคานเต็นท์นะครับ ในตอนติดนะครับให้เราทากาวด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ทากาวเนี่ยครับมันมันจะหลุดได้ครับ ถ้าทากาวมันก็จะหลุดยากขึ้นครับเพราะว่าเป็นแค่ยางสวมเฉยๆครับ เพื่อกันเราแบบว่าบางทีครั้งไม่โดนนะครับ ทำแบบนี้ทั้งหมดสี่จุดนะครับ ต่อไปเราก็มาติดบันไดครับ บันไดนะครับก็คือชุดน็อตจะเป็นอย่างนี้นะครับ ให้เราแกะออกมาก่อนครับทั้งสองฝั่งนะครับ โดยให้บันไดนะครับอยู่ใน ช่องของตัวยึดนะครับแบบนี้ครับ เสร็จแล้วเราก็นำน็อตนะครับมาใส่แหวนนะครับแบบนี้ ครับ แบบนี้หนึ่งฝั่งครับแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็เป็นประกบ กับตัวเมียครับ เสร็จแล้วเราย้ายไปใส่อีกฝั่งครับ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ไขครับให้แน่นพอประมาณนะครับถ้าแน่นมากบันไดจะยกไม่ได้นะครับเอาพอประมาณนะครับ วิธีการไขนะครับก็ใช้ประแจนะครับสองตัวนะครับ ยึดคนละฝั่งเลยครับ ก่อนที่เราจะคลุมผ้าใบนะครับให้เรามาปลด ที่เรารัดไว้ก่อนนะครับ ก็จะมีส่วนที่ต้องปลดนะครับมีสองส่วนนี้ครับ ส่วนส่วนเพราะว่าเส้นนี้จะเป็นเส้นที่ต้องคุมผ้าใบครับ แล้วเดี๋ยวตัวโซนของตัวผ้าใบเนี่ย มันจะเป็นสองส่วนกันนะครับจากผ้าใบนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปแกะว่ามันเป็นไงครับส่วนบนนะครับคือสีดำนะครับจะคุมอยู่ด้านบนแบบนี้นะครับ ส่วนล่างนะครับจะเป็นส่วนที่ต้องประกบกับไปตัวผืนผืนผ้าใบด้านบนนะครับที่เป็นสีดำครับจะร้อยร้อยร้อยด้านล่างครับ แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตดูนะครับ ที่ผมบอกเมื่อกี้ครับว่าส่วนบนคือสีดำก็คือนี่ครับผ้าใบสีดำนะครับส่วนล่างคือตัวนี้ครับไว้ประกบกันนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเรื่องของซิปครับ ให้เราเนี้ยให้เราถอดออกครับชิ้นนี้นะครับเดี๋ยวชิ้นนี้ครับเราจะไปใส่ตรงด้านล่างตรงเต็นท์ครับที่ผมบอกไปเมื่อกี้ครับ อันนี้เดี๋ยวเราถอดก่อนนะครับ จากที่เราถอดมาแล้วครับเราได้สองส่วนแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปติดนะครับว่าส่วนไหนติดตรงไหนนะครับเดี๋ยวเริ่มจากสีผ้าใบสีดำก่อนนะครับ ผ้าใบสีดำนะครับเราหาจุดที่เป็น เอ็น นะครับก็คือฝั่งนี้ เป็น เอ็น นะฮะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะนำไปติดนะครับจุดที่ติดนะครับก็เป็นจุดที่เราดึงบันไดลงมาครับตรงเส้น เอ็น ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาร้อยเส้น เอ็น ตรงนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาร้อยนะครับเข้าเนี่ยครับด้านล่างครับครับ จุดที่ร้อยก็คือดูตามของแนวบันไดครับด้านบนนะครับแนวที่ดึงมาครับ เราดึงบันไดลงมาทางไหนครับก็ให้เราร้อยร้อยตรงฝั่งที่เราดึงบันไดมาครับ หลังจากที่เราติดผ้าใบสีดำเสร็จแล้วนะครับเราก็เอาในส่วนของที่เราแยกจากผ้าใบมานะครับ มาต่อตรงนี้นะครับชิ้นนี้ ส่วนนี้นะครับอีกช่องหนึ่งนะครับ เราจะร้อยเป็นตัว ยู เลยนะครับ ทางเข้านะครับจะเป็นทางส่วนของหางนะครับที่จะเข้าไปก่อนนะครับอันนี้คือส่วนของหัวนะครับ เราจะนำหางเข้าไปก่อนนะครับ เราก็ใส่เข้าไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ให้ อีกคนหนึ่งนะครับดึงอีกฝั่งครับ ช่วงขณะที่เราใส่นะครับถ้าเราติดขัดตรงไหนเราก็พยายามแบบขยับนิดนึงนะครับในช่องของที่สวมเข้ามานะครับ เมื่อเรา ดึงมาจนหมดแล้วนะครับให้ให้พอดีกับฝั่งนู้นนะครับให้พอดีกันเสร็จแล้วเราก็มาต่อครับฝั่งนี้ครับ สมมติมันติดใช่ไหมครับเราก็ขยับขยับนิดนึงนะครับแบบนี้นะครับ เราก็กดให้เข้ามุมนะครับแบบนี้ครับ นะครับให้เข้ามุมนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะเหลือฝั่งสุดท้ายนะครับคือด้านที่สามครับ วิธีการก็เหมือนเดิมครับก็ใส่เข้าไปครับ ติดขัดตรงไหนเราก็ขยับครับ ก็จะพอดีครับ ก็จะพอดีกันอันนี้ก็จะเป็นการใส่ระหว่างที่ครอบที่คุมของตัวเต็นท์นะครับเรียบร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการคุมกันนะครับ วิธีการคุมผ้าใบของ HEKI สี่คูณสี่นะครับก็คือเราก็พับมันเลยครับ แล้วเราก็โยนไปอีกฝั่งนะครับ แบบนี้นะครับ อ่าแล้วก็มาจัดทรงครับ แกะอ่าพวกตีนตุ๊กแกให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วเราก็มาฝั่งนี้ครับไล่ให้มันเข้ามุมครับ ดึงให้เข้ามุม เมื่อเราเข้ามุมเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปที่จุดเริ่มต้นของการรูดซิปนะครับ ก็คืออยู่ที่ฝั่งตรง ทางยืดของบันไดครับ วิธีการนะครับก็คือเหมือนเสื้อกันหนาวเลยครับก็คือเป็นซิปสองฝั่งนะครับเข้าประกบหากัน นี้นะครับแล้วเราก็สวมเข้าไป แบบนี้แล้วเราเสร็จแล้วเราก็รูดครับ ครับ ช่วงที่รูดระวังกินผ้าด้วยนะครับเราก็เอามือสอดดันๆเข้าไปครับ แล้วเราก็ค่อยๆรูดไปครับ ครับเราก็รูดมาเรื่อยๆนะครับ ถ้ารู้สึกว่าถ้าเกิดมันเกิดการกินผ้าขึ้นมาครับก็ให้เราเราดึงเดินหน้าไปนะครับโดยการนำมือครับกดเอาไว้ที่ตรงส่วนของที่ผ้าที่กินนะครับแล้วก็ดึงเดินหน้าไปนะครับมันจะหลุดจากการกินผ้านะครับ เมื่อเรามาถึงมุมนะครับก็คือให้เราเปิดผ้าใบขึ้นนะครับเพื่อเป็นการง่ายต่อการที่จะเราจะรูดออกรูดซิปนะครับมาอย่างนี้ แล้วเราก็ปิด เราก็ไปต่อครับ เราก็มือดันเอาไว้ครับแล้วก็รูดไปเรื่อยๆครับ ทำแบบนี้ทุกมุมเลยนะครับ แล้วเราก็เดี๋ยวรูดมา กดไปเรื่อยๆครับ แล้วก็เปิด แล้วดันเข้าไป ตอนนี้ก็จนสุดปลายทางแล้วครับเราก็สายมันยาวเราก็สามารถเก็บได้ครับเราก็ม้วนเก็บไปเลย ครับ อันนี้ก็เดี๋ยวเราก็จัดทรงครับให้เรียบร้อยเพื่อเราจะทำการรัดสายแล้วครับ มีการรัดสายนะครับเราก็ดึงสายมานะครับเราก็โยนไปอีกฝั่งเลยครับ มาถึงจุดนี้นะครับ เราก็รัดครับ วิธีการรัดนะครับของเราจะเป็นล็อกสองชั้นนะครับ ชั้นแรกก็ล็อกแบบนี้ได้ครับ ก็คือการสวมเข้าไปนะครับ ชั้นแรกนะครับ ชั้นแรกแบบนี้อ่ะนี่ครับ คือชั้นเดียวนะครับ ถ้าล็อกสองชั้นปุ๊บมันจะมีความแน่นมากกว่าครับ ก็คือโดยการสอดเข้าไปนะครับ แล้วก็เข้าของเข้าตรงกลางนะครับ ของห่วงอ่ะเข้าตรงกลางของห่วงนะครับแบบนี้ครับ นี่ครับ แล้วก็ค่อยรูดลงมาครับ อันนี้คือการล็อกสองชั้นนะครับ อันนี้จะแน่นมากครับ ด้านในตัวเต็นท์ก็มีเหมือนกันครับ ตัวล็อกสองชั้นนะครับ มีทั้งข้างด้านนอกและด้านในเลยครับ ถ้าเป็นของเฮกินะ อันนี้ก็เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดตั้งเต็นท์ เฮกิ สี่คูณสี่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดนะครับ สงสัยเรื่องเกี่ยวกับ ในการประกอบนะครับ ก็สามารถที่จะสอบถามผมได้นะครับ ทุกทางนะครับ ทั้งทางไลน์ทางเฟซหรือว่าสายด่วนเบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง ห้า สี่ เก้า สอง เก้า สอง ครับ ได้นะครับ ทางเฮกินะครับ สี่คูณสี่ ยินดีอย่างยิ่งนะครับ ที่ช่วยเรื่องการตอบคำถามต่างๆนะครับ ให้กับลูกค้าที่สงสัยเกี่ยวกับการประกอบการติดตั้งนะครับ ครับ ตัวนี้ขนาด หนึ่งจุดสี่ นะครับ แต่ละขนาดก็ประกอบเหมือนกันครับ แบบนี้เลย หนึ่งจุดสี่ หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเก้า นะครับ ตามของเราที่เรามีจำหน่ายนะครับ ให้กับลูกค้านะครับ หรือว่าเพื่อนๆนะครับ นี่ก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ